สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการวิถีชนนะครับ จะนำท่านผู้ชม มาอีกครั้งนะครับ มากราบนมัสการหลวงพ่อโตแห่งวัดสว่างอารมณ์นะครับ ตำบลแสนตออำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 217/1 หมู่ที่ 2 นะครับตำบลแสนตอ อำเภอขานุวรลักษณ์จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระพุทธรูป คู่บ้านคู่เมืองของที่นี่และมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ประชาชน หลั่งไหลกันเข้ามานะครับกราบขอพร มีเรื่องราวร้อนใจนะครับก็มากราบขอ หลวงพ่อท่านก็ให้นะครับ หลายๆท่านประสบความสำเร็จ ในการขอ ของหลวงพ่อ โตแห่งวัดสว่างอารมณ์นะครับจะเห็นจาก วันนี้นะครับที่ทางรายการนะครับได้ไปถ่ายทำก็จะเห็นผู้คนเนี่ยนะครับ เอาเครื่องถวายมาถวาย นะครับหลังจากที่ขอแล้วประสบความสำเร็จ นี่คือบริเวณ โดยรอบนะครับของวัดสว่างอารมณ์ที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตแห่งวัดสว่างอารมณ์ไว้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากๆนะครับอยากให้ท่านผู้ชม ได้มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อโต แห่งวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้นะครับ ก็ ประวัตินะครับของหลวงพ่อโตวัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะครับ หลวงพ่อโตวัดสว่างอารมณ์นะครับตั้งอยู่ที่เลขที่ 217/1 หมู่ 2 ตำบลแสนตออำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัด กำแพงเพชรนะครับ เดิมเนี่ยอยู่ที่วัดสวนขิง นะครับ แถวบ้านหลวง ตำบลดอนแตงอำเภอเดียวกันนี่แหละครับอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมีขนาด กว้างเนี่ยนะครับ2 เมตร 3 เซนนะครับ ตอนนี้ประดิษฐานอยู่ที่เจดีย์ของหลวงพ่อโตซึ่ง ชาวบ้านแสนตอได้สร้างไว้นะครับ อย่างสวยงามนะครับ อายุของหลวงพ่อโตเนี่ย นะครับก็ประมาณ ที่มาอยู่ที่นี่ประมาณ200กว่าปีแล้วนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมีเรื่องเล่ากันนะครับว่า ตอนที่อยู่ วัดสวนขิงเนี่ย ก็จะมีทัพพม่าก่อนหน้านั้นนะฮะก็จะมารบกวน แถวบ้าน ขิงแถวบ้านหลวงเนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีผู้คนไม่มีผู้คนอาศัย ก็ทางชาวบ้านแสนตอก็ไปเห็นแล้วเกิดศรัทธานะครับก็เลย ขอแล้วก็นำมา ประดิษฐานไว้อยู่ที่ บ้านแสนตอโดยที่ ขณะที่พาใส่สาลี่มาหรือรถเกวียนแบบสมัยก่อนนะครับมาก็มาอย่างลำบาก เดินทางลำบากมากเหมือนท่านไม่อยากจะมานะครับก็เลย ต้องทำบายสีสู่ขวัญต้องทำพิธีนะครับกว่าจะ มาถึงที่นี่ได้อย่างลำบากยากเย็นนะครับแล้วท่านทำพิธีเสร็จแล้ว ท่านก็ เนี่ยนะครับก็เดินทางแบบสะดวกมากๆนะครับท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านเคยเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็มาประดิษฐานอยู่ที่นี่หลายปี นะครับลูกหลานไปทำธุรกิจ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็มาขอหลวงพ่อโตประจำปีนี่ก็จะมีทั้งลิเกมี สารพัดนะครับผ้าป่ากฐินยิ่งใหญ่อลังการมากผมอยากให้ ท่านผู้ชมนะครับที่เห็น อยู่ รายการที่เราออกมานะครับ ที่นี่ ไม่เว้นเลยนะครับประชาชนหลั่งไหลเข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อเป็นประจำนะครับอยากให้ทุกท่านเข้ามาได้ชื่นชมบารมีของหลวงพ่อโตแห่งวัดสว่างอารมณ์แห่งนี้ แล้วท่านจะโชคดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเราลูกหลานชาวแสนตอลูกหลานหลวงพ่อก็อยากจะนำสิ่งดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการหลวงพ่อโตแห่งวัดสว่างอารมณ์ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมเราจะนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาให้ท่านผู้ชมต่อไป ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ